น้องมดทำอะไรจ๊ะทำไมถึงต้องเช็คลมหายใจด้วยอ่ะปากเหม็นเหรอ
ใช่พี่ตั้มกำลังคันปากอยากด่าคนไงจะได้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเอาไหม
โอ้เป็นไงล่ะโดนเข้าแล้วพิษสงรอบตัวนะเราเนี่ย
พี่ตั้มนี่ ยุ่งมากเลยคืองี้น้องเนี่ยนะเปลี่ยนยาสีฟันมาเขาบอกว่าให้ใช้ตอนกลางคืนพี่แล้วตื่นมาเนี่ยนะปากจะยังแบบมีกลิ่นหอมสดชื่นอยู่น้องก็เลยไม่แปรงฟันตอนเช้าพี่เพราะมันแพงอ่ะ
โอ้ อืม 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 อืม
ประหยัดหลอดละตั้งสองร้อยกว่าบาทแน่
งั้นเหรอ
อืม
งั้นวันนี้ไม่ต้องมาใกล้พี่เลยนะเราไม่คุยกันวันหนึ่งโกรธกันเลยวะ
นี่ พี่ตั้มทำไมต้องทำท่ารังเกียจน้องขนาดนี้ด้วยน้องล้อเล่นใครจะบ้าไม่แปรงฟันตอนเช้าคืออย่างนี้น้องกำลังทำการทดสอบอยู่พี่ว่าคนเราเนี่ยนะมีกลิ่นปากจากอะไร
ไม่เอาอ่ะ เออ อืม อืม อืม
จากเศษอาหาร
อืม
จากหินปูนหรือว่ามันเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องมีกลิ่นอยู่แล้วอย่างเงี้ยพี่ตั้ม
อืม อืม พี่ว่ามดเข้าใจถูกแล้วอืม
เข้าใจถูกว่าอะไรธรรมชาติต้องมีกลิ่นอยู่แล้วอย่างเงี้ยหรอ
อืม ไม่ใช่จริงๆแล้วกลิ่นปากนี่เกิดจากเศษอาหารที่ค้างอยู่ในฟันไงที่แปรงออกไม่หมดอย่าว่าแต่อยู่ในปากในฟันเลยนะลองนึกถึงเศษอาหารที่อยู่ในถังขยะสิแป๊บเดียวเดินผ่านก็เหม็นแล้วถูกปะ
อ
ดังนั้นถ้าเราแปรงฟันไม่ดีไม่สะอาดรับรองว่ากลิ่นปากกลิ่นปากเหม็นมาแน่นอน
ืม โอ้โห นี่ดูมีความรู้มากเลยอะ
อืม แน่นอนที่สุด
ดูมีตรรกะมากผู้ชายคนนี้นี่แต่น้องไม่เชื่อหรอกพี่ตั้มไม่ใช่หมอฟันน้องไปถามหมอฟันดีกว่า
ใช่ อ้าว เอางี้วันนี้คุณหมอพิมพ์สริยังอยู่กับเราเธอขอตัวไปทานกาแฟแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
อ๋อ โอ้โหระหว่างรอเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปชมสกู๊ปจากทางทีมงานค่ะว่าด้วยเรื่องขี้ปากกันก่อนดีกว่า
อืม อืม ฮะ
กลิ่นปากล้อเล่นนะคะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ
กลิ่นปากที่ลอยออกจากช่องปากอาจสร้างความรังเกียจให้กับคนทั่วไป ทำให้เสียบุคลิกและขาดความมั่นใจได้ การใช้น้ำยาบ้วนปาก ยาอม หรือสเปรย์ดับกลิ่นปาก สามารถระงับกลิ่นได้ชั่วคราว แต่การแก้ไขที่สาเหตุเท่านั้นจึงจะระงับกลิ่นไม่พึงประสงค์นี้ได้ กลิ่นปากเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ย่อยสลายคราบอาหาร หรือเศษอาหารที่ติดตามร่องเหงือกและซอกฟัน ที่เราแปรงฟันออกไปไม่หมด ทำให้เกิดการเน่าและส่งกลิ่นเหม็น กลิ่นปากรักษาให้หายได้ เพียงใส่ใจแปรงฟันให้ถูกวิธี รักษาสุขภาพช่องปากให้สะอาด ลมหายใจก็จะสดชื่น สร้างเสน่ห์ได้อย่างมั่นใจค่ะ